ครับอาชีพเราทำนาเลยถ้าทิ้งก็ทิ้งไม่ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ต้องทำ
เป็นไงบ้างครับทำนาปีนี้ได้ข้าวเยอะไหม
ก็มันได้อยู่แต่ราคามันถูกมากครับ
คุ้มไหมครับ
ถ้าทำมันเรื่องคุ้มมันไม่ได้คุ้มหรอกครับ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ผมทั้งหมดก็ทำประมาณ สามสิบไร่ครับสามสิบไร่
เราเช่าเขาหรือว่าเป็นนาของเราเอง
เช่าครับเช่าเขาทุกเลยครับไร่ละพันครับที่เขา
ถ้าหักค่าปุ๋ยค่าเช่าค่าอะไรเหลืออะไรไหม
ก็แต่หากเรานู้ไม่ไม่เหลือไม่มีเหลือเลยครับ
นี่ต้องตากกี่วันครับเกี่ยวมาแล้ว
ตาประมาณ สามวันสามวันสี่วันนี่เลยครับ
อ๋อต้องจ้างเขาตากอีกเนาะ
ครับจ้างเขาตากอีกครับ
วันเท่าไหร่ค่าจ้างตาก
ก็ค่าจ้างก็วันละสามร้อยเลย
อยากให้รัฐบาลช่วยยังไงบ้างครับ
ให้รัฐบาลช่วยให้ข้าวมีราคาหน่อยสิบสองสิบสามบาทเนี่ยแหละครับก็มีกำไรบ้างนั่นแหละครับ
ราคาบ่นะ
คุ้มไหม
ไม่ไม่คุ้มหรอกค่ะปีที่แล้วก็ก็เหมือนเท่ากันเลยจ้ะเจ็ดบาทแปดบาทห้าบาทก็มีแล้วแต่ข้าวสวยหรือไม่สวยเฉลี่ยกันแล้วแปดไร่ลงทุนค่าปุ๋ยก็กระสอบละเจ็ดแปดร้อยแล้ว ข้าวเท่านี้จะขายได้กี่ตังค์ ลงทุนค่าค่าไถ ค่าหว่าน ค่าปุ๋ยค่าอะไรไม่คุ้มแล้วจ้ะ
กี่วันครับถึงจะแห้ง
ประมาณสี่วันน่ะจ้ะเพราะดินมันชื้น
แล้วถ้าเรานำไปขายแบบนี้เราโดนหักความชื้นไหมหรือยังไง
หักจะหัก
ก็จะเหลือกิโลหนึ่งประมาณเท่าไหร่ท่านนำไปขาย
ถ้าสมมติว่าข้าวสวยให้แปดบาท ก็หักความชื้นไปก็เหลือประมาณเจ็ดบาทนั่นแหละ ก็อยากได้ราคาดีๆหน่อยจ้ะพอชาวนาชาวไร่พออยู่ได้ ไม่ต่ำกว่าสิบบาทสิบบาทขึ้นน่ะ
น้ำมันท่วมเขานะจ๊ะ เขามันเปื่อยแล้วไม่ได้จ้ะ
อืม
มันมันเปื่อยมันเน่าอ่ะจ้ะ มันมันมันจมน้ำนะจ๊ะ ช่วงมันออกรวงแล้วเขาปล่อยน้ำมาจากช่องเจ้าหอนะจ๊ะ ช่วงที่ท่วมมหาราชนะจ๊ะ ที่ที่ท่วมตอนนั้นอ่ะ
อืม
<laughs> ที่ท่วม
แล้วนี่เอาไปขายเขาให้จักบาทนี่
แปดบาท
เขาอะไรเขาหอมมะลิ
เขามะลิ
ให้แปดบาท
จ้ะใครไม่รู้เกี่ยวว่าได้โลห้าบาทตรงไหนที่เล็กๆข่าวออกนะจ๊ะ
อืม
ข่าวออกว่าเอ้าข้าวไม่ถูกแค่โลละห้าบาท จ้ะ
แต่ว่าเราไปขายนี่คือแปดบาท
จ้ะ มันแล้วแต่ข้าวข้าวใครมันมันมันจมน้ำเนาะข้าวใครดีก็ได้ราคาดีข้าวใครมันจมน้ำมันแช่ก็ได้ราคาถูกอย่างเงี้ยนะจ๊ะ